มาครับพี่น้องยีพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่สนามบินนะครับเบนกุเรียนนะครับผม อ่าคนกับสิหลายนะครับมื้อนี้ อ่าบรรยากาศ คนหลายหลายพี่น้องเขาเจ้าไปเที่ยวนะครับ เขาเจ้าไปเที่ยวคนเต็มหนึ่งนะครับ ของเฮากับนั่งท่าอีกสาม หกเจ็ดชั่วโมงหมดนะครับนะครับ ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนะครับบรรยากาศ คนหลายขนาดเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เวลาเพิ่ง บ่ายสาม ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับแต่ว่าบ่าวสกลนั้น ได้ขึ้นเครื่องประมาณเที่ยงคืนนะครับนอนท่าอีก สองรับสามรับคนนะพี่น้องอ่าครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมโอเคครับ
בחיים. אתה מספר לי איזה טעות
ฮอดสนามบินแล้วพี่น้องฮอดสนามบินแล้ว นะฮะเดี๋ยวเจอกันประเทศไทยครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมโอเคครับ
משלוש אני פה נהיה ארבע אלף איש יש לי, תבוא לבי, תבוא לבי.
ต้องมากินข้าวกัน เป็นห่อไอ้ หมูทอดหมูทอดกระเทียมพริกไทยกับข้าวเหนียวแซ่บ นี่นะครับ หลายเลยนะครับ คนหลายเลยนะครับเกือบยี่สิบคนนะครับผมมื้อนี้ เพื่อฮอดยี่สิบคนนะครับ อ่าคนไทยคนไทยประมาณยี่สิบคนเพิ่นห่อ หมูทอดมากัดกินนะครับผมแซ่บหลายนัวหลาย โอเคครับไป พอแล้วกินข้าวอิ่มแล้วครับ กลับไปยังไปกินนั่นปลาแดกต้อนมานี่ตำหุ่งใส่ปลาแดกนะครับผม
ให้เพิ่นซื้อปลาไหลไว้
ครับผมบัดนี้ก็มาพ้อคนไทยแล้วครับ ผมว่าแม่นอัน เมาลำเมือพี่น้องว่าแม่นเหล่าเมาลำเมือนะครับประมาณเกือบสามสิบนี่แหละตอนนี้ที่เห็นนะครับคนไทยนะครับผม นะครับที่นั่งอยู่นี่สิเป็นคนไทยหมดเลยนะครับผม อ่าคนไทยที่เพิ่น จะกลับบ้านนะครับบางคนเพิ่นกะ กลับไปผักนะครับบางคนเพิ่นกลับไปผักนะครับบางคนก็กลับเลยนะครับกลับเลยก็มีกลับไปผักก็มีนะครับ นะฮะที่เห็นกระเป๋าเดินทางนี่คือเห็นเป็นของคนไทยหมดนะครับนี่ นะครับเป็นของคนไทยหมดเลยนะครับ นะครับมีกลับไปผักแน่มี นั่นแน่นะครับผม มีกลับไปผักแน่มีกลับเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอยู่สนามบินนะครับผม ก็ได้บินช่วงเดียวกันเมื่อแหละครับผมประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับเที่ยงคืนกว่าๆก็ได้บินแล้วนะครับผม ส่วนมากก็จะมีแต่คนไทย นะครับ โอเคครับผม ก็ มา มาทีแรกหรือว่าสิบพ่อคนไทยพี่น้องนะครับก็พ่อกันที่เก่านะครับผม พ่อกันที่เก่า ครับ ครับ ครับผม ครับก็พ่อกันที่เก่านะครับ ก็ บรรยากาศ ครับ กลับบ้านเขาแล้วพี่น้องนะครับถ่ายไว้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพ้อกันอยู่ไทยนะครับผมวัน มื้อ มื้อตอน สี่โมงแลงนะครับสี่โมงแลงเจอกันนะครับ เจอกันได้นะครับอยู่สกลนครนะครับผมอ่า นะครับจะมีไอเราไอเราอยู่สกลก็มีนะครับนี่นะครับเราอยู่กุสุมานนะครับ อยู่กุสุมานคน สกลนครด้วยกันนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับผมตอนนี้ ทีมงานพี่น้องแรงงานไทยครับกะ อ่า ลงมาลงมาอย่างนี้เขินฮะ ฉีดไปรอไปรอขึ้นเครื่องแล้วมันปะ อ่า
เกตแล้ว
อ่าขึ้นเครื่องจักโมง เที่ยงคืนครับผมตอนนี้เวลาเบิ่งเบิ่งเวลาให้หน่อย
ดีทูมาทิพ
ตอนนี้สี่ทุ่มห้าสิบพี่น้องเดี๋ยว บ่าวสกลดีพาย่าง เลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนะครับผม กะบรรยากาศกะเฮาเฮาเฮาดีเก้านี่บ่ แม่นบ่
เก้านะดีเก้า
เอาเนี้นี่ อันเดียวกันนี่บ่
ดี ดีเขาอี
เฮาอีบ่ อ๋อโอ้ย บ่าวสกลเมาแล้วพี่น้อง เมาเมาเมาเรือนะครับ อ่า ไปเห็น Converse พี่น้องอยากได้ขนาดเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง Converse จังหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาก็อยากอยากแพงเนี่ยนะครับราคา นะครับ ถ้าบ้านเฮาก็จะซื้อได้ ซื้อได้สองคู่พอเลยพี่น้องราคา Converse นะครับ นะครับ Converse All Star นะครับอยู่อิสราเอลนะครับผม บรรยากาศนะครับเออ เนี่ยราคานี่พี่น้องนะครับผม มันก็จะมีราคา เออมันถูกเยอะละห้าสิบเก้าเด้นี่นะราคานะครับ ก็จะมีร้าน Converse นะครับอ่า Converse แล้วก็ หลายๆอย่างพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นะครับถ้ามีเงินถ้ามีเงินก็อยาก หาซื้อไว้อยู่พี่น้องนะครับหาซื้อไว้อยู่นะครับถ้ามีเงิน <coughs> นี่ก็เป็นโซนดีเก้านะครับ ไปไหนบ่นี่ ไปไหน พี่เลี้ยวบ่แม่นเด้เฮาเฮาโซนบ่เด้
บอกแล้วผิดแต่ผมก็ไปพุ่นว่ากันนะ
ใส่ ของเฮามัน อีบ่
แมนแมนอี
เออ อีพูดแล้ว อี เอออันนี้มันดี
ผมมาเบิ่งอันนี้แต่นี่ผมเบิ่งต้นนี่แต่นี่นี่เบิ่งต้นที่แต่นี่ผมเลยเข้าไปอ่านบ่
โอ้
ผมฝากต้นดีนี่
บ่
ฝากเข้าไปอ่านเด้อ
พี่พี่พี่
เออจังว่าแล้ว
จะพากันนั่งเหรอเล่นอยู่นี่ <laughs> หาเวลาก่อนซึมซึมเบียร์แล้วได้เบียร์ป๋องนึงพี่เนี่ย
โอ้ย ไปที่เสียแล้ว
ได้ เออได้ร้านร้านขายเบียร์ กินแต่ว่ามันมันยิงไอ้พาสปอร์ตยิงกันตัวเครื่องบินนะเออมันสิเบิ่งปริมาณแอลกอฮอล์แล้วฮอหรือเปล่าท่านแม่นอยู่ <laughs> นะครับมาเดี๋ยวพาเบิ่งอีกพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เอ่อสวยๆงามนะครับอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ ข้างข้างล่างนี้มันก็จะเป็นโซน เขาเรียกว่าโซนอย่างไร โซนร้านอาหารนะครับเป็นโซนร้านอาหารนะครับแล้วก็ จะมี มีไอ้ หลายๆอย่างพี่น้องนะครับมีหลายอย่างที่ขายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นว่างน้ำตกนะครับผมน้ำตกนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับทีมงานบ่าวสกลก็จะได้ ได้ไป ขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็จะได้ไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวรออีกประมาณสัก ชั่วโมงนึงได้นะครับชั่วโมงได้ก็ไปขึ้นเครื่องนะครับ ก็ถ้าบ้านเฮาก็ประมาณตีห้าพี่น้องนะครับ ตีห้านี่ทีมงานบ่าวสกลจะได้ขึ้นเครื่องนะครับ ตีห้าบ้านเฮาก็คือว่าเที่ยงคืนบ้านนี้นะครับเวลามันก็จะห่างกันอยู่ประมาณห้าชั่วโมงนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับผม ก็อันนี้เป็นโซนด้านล่างนะครับผมเป็นโซนด้านล่างนะครับเป็นโซนด้านล่างนะครับผม จากไหนก็ ใกล้ฮอตบ้านแล้วครับผมใกล้ฮอตไทยเขาแล้วนะครับอ่าใกล้ฮอตไทยแล้วเดี๋ยว จากไหนก็ไปพ้อกันอยู่ไทยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในเบื้องครับผมโอเคครับ